สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาเจอกับ Poona USA กันอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้นะคะน้องวาสนาเพิ่นมานวดให้ก็เลย อันหลังจากนวดแล้วก็เลยเฮ็ดกับข้าวกินกัน
โอ้ยขอบคุณเด้อกับข้าว
มากิน มากินข้าวนำกันนะคะเพิ่นสูงหลายพี่น้องนั่น
<laughs> นั่ง
สูงสูง
จะว่าเด้อนี่นั่งแบบที่นี่สิ <laughs> นี่นั่งอยู่กัน
สูงค่ะ นี่ค่ะโอ้ยมามามากินข้าวนำกันเลยจ้ะ
เขากับคนละติบ
ข้าวกับคนละติบนะแบ่งคนละกระติบของเขา
ย่านบ่อิ่ม
โอ้ยบางนี่ตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บจ้ำเข้าไปเด้อ
เอามา
อันเอาไปยังปลานี่เอาปลาผักเอาปลาเดี๋ยวหาผักปลาให้
อืม
แซ่บบ่อยตำกินเองแซ่บเองเด้อน่ะ
แซ่บเด้อพี่ปูนาเด้อ
เออนี่อ่ะนี่
นี่หลายๆโอเค
กินให้มันอิ่มกินให้แซ่บๆคนไทยมาหากันก็ต้องกินข้าว กินข้าวอิ่มท้องแล้วก็ค่อยเมื่อ
ซ้ำซ้ำ ซ้ำสิกินเนาะอืม
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวแลงนำกันอยากโอ้ย เอาของเขามา
บรรยากาศก็ดีดีที่มื้อนี่ บรรยากาศก็ได้
นี่แหละพี่ก็อยู่ของพี่เมาะๆแม่ๆจังซี่แหละ บ่มีลูกมีเต้า อันมันตั้งมีแห้งบ่ตั้งดีๆเนี่ยย่านมันหล่น
ลูกเต้า ลูกเต้าไปใส่หมด
บ่มีลูก
แม่นบ่
จ้ะบ่มีลูกมีเต้าอยู่กันสอง
โอ้กระยอน กระยอนเพิ่นพ่อปันผู้สาว15เนาะ
แม่นบ่คือผู้สาวที่หายดีบ่
อืม
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่สองข้าง
อืม อืม
แซ่บค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยผักกระเดาเนี่ยโตมันกลางๆพี่ตัดยอดมันออกมันกำลังปรุง
ข้างนอกบ่
นั่นดิ
อืม
ต้นกระเดาออก พี่ตัดใบมันออก มันก็เลยปรุงขึ้นมางามปานหยัง
อืมบักเขือเทศบ่หั่นเอาป้องแป้งหั่น
อือหือ
อืม
มันก็เทบักชัวยาว เพิ่งมาอยู่2 ปีน้องเอ้ย
มีหมดซุอย่าง
เพิ่งมาปลูกผักปลูกหญ้า
มีหมดซุอย่างละ อืม สะเดาเด้อพี่น้อง
พี่อยู่เมืองปานามาซิตี้นะพี่ปลูกทุกอย่าง
ไปใส่สรรหามาปลูกหน้าบ้านค่ะ
แซ่บคักมาก พี่น้องเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์มื้อนี้ เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวกันเด้อเนาะแนะนำตัวอันแนะนำตัวน้องวาสนาเดี๋ยววันนี้จะมาสัมภาษณ์ว่าน้องวาสนามาเมืองนอกได้จังใดเจอแฟนได้จังใดเด้อพี่น้อง อันก่อนอื่นพี่ก็สิขอถามเนาะ
อืม
อันน้องวาสนาเป็นคนมาจากจังหวัดใดจ้ะ
แป๊บนึงนะ สกลนครค่ะ อำเภอสว่าง
อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเอามาอยู่เมืองนอกได้จังไดนี่
มาอยู่เมืองนอกก็ตามวิธีคือบ้านเฮาล่ะไปเฮ็ดงาน อยู่อันแม่บ้านอยู่โรงแรม
อ่าฮะ
เจอแฟน
อยู่กรุงเทพอยู่พัทยา
อยู่พัทยากลาง
เอาเว้าไป สิฟัง
เฮ็ดอันแม่บ้าน เพิ่นก็เลย มาพ้อกันในมื้อเดียวดอกเพิ่นก็ได้บินกลับแต่ว่าเพิ่นฝากเบอร์โทรไว้นะ
เราเป็นทหารบ่ตะกี้
บ่เราเป็น retire แล้วเพิ่นจั่งไปเป็นนายแบงก์
อืม
อือฮึ ก็นั่นแหละก็ นึกว่าเพิ่นเว้าเล่นนะว่าอยากไปอเมริกาบ่ซั่นว่าแต่ว่าฉันก็บ่ได้รวยอยู่ซั่น ก็เลยเอ้า ได้ไปก็ไปตัวเฮาว่าจั่งซี้เนาะก็
อือฮะ
เว้าไปแค่นั้นล่ะค่ะ
เว้าดังๆเนี่ย
อืม
เว้าดัง
เพราะเพิ่นอันนั้นตัดสินใจ เพิ่นกลับมาแล้วเนาะเพิ่นก็โทรหาจั่งซี้นะ
ๆอือฮะ
โทรหาแล้วก็ ติดต่อกันปีหนึ่งอ่ะแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปหาใหม่
อือฮึ อือฮึ
ก็จั่งได้อยู่นำกันบัดนี้พอได้อยู่นำกันแล้วเพิ่นก็เดินเรื่องให้ เดินเรื่องให้ถ้าเพิ่นอยู่ประมาณปีกว่า เท่านั้นล่ะ
อันนี้อัน18ปีที่แล้วเนาะ
8 ปีที่แล้ว
เพิ่นมาอยู่อเมริกา18ปีที่แล้วค่ะ
07 18 ปี
อือฮึ แล้วหลังจากนั้นในบัด
ว่าหลังจากนั้นก็อยู่ได้ปีหนึ่งก็ ไปหนี้
อยู่ปีเดียวเอง
อยู่นำเพิ่นได้ปีเดียว
มันเป็นเพราะสาเหตุหยังเข้ากันบ่ได้
เข้ากันบ่ได้
เอ้าก็บ่ทันได้กินขาดติหั่นน่ะ
ได้กินคาด2 ปีได้กินคาด2 ปี
อ๋อ
บัดนี้กินคาดนั่น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขอ หลังจากเพิ่นเจอแฟนแล้ว หลังจากเพิ่นเจอแฟนแล้วปีหนึ่งแฟนเพิ่นกลับไปเมืองไทยเพิ่นก็เลยไปหับเอามาอยู่อเมริกานำแฟนเพิ่นน่ะปลดเกษียณจากนายแบงก์เด้อค่ะ และหลังจากนั้น เพิ่นมาอยู่นำกันได้ปีหนึ่ง ได้ใบเขียวแล้วใบเขียว2ปี เพิ่นก็เลย
หนี
หนีเพิ่นว่าซั่นเอาเว้าไป
หนีไป หาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นำหมู่แล้วพอดีไปโรงเรียนโรงเรียนอัน
สาเหตุเอาสาเหตุหลักที่เฮาเข้ากันบ่ได้
เอามาแล้วก็มา control นะเรื่องเงินเรื่องหยังนี่ล่ะ เฮาส่ง
อืม
แบบเฮา ส่งกลับบ้านแล้วมาให้เฮาจั่งซี้นะ
อืม
มันก็เลยบ่เฮามาเฮาต้องการเฮ็ดงานไป support อัน family เฮาเนาะ
ครอบครัวอือฮึอือฮึ
หากแต่ว่ากลายเป็นว่าเพิ่นมา control เรื่องเงินเรื่องอิหยังเฮานะ
อ่าฮะ
บัดเฮาบัดเคยอันบริหารเงินเฮานะ
แม่น
สิมาให้ผู้อื่นบริหารให้เฮาก็บ่เอาแล้ว
อ่าฮะ
เอาอันบัตรเขียวก็เหลืออยู่อัน9 เดือนล่ะหมดอายุ แต่ว่าเฮาก็หนีจากตอนนั้น
ติโอ้ย
ก็ไปเช่าห้องอยู่นำหมู่ก็ หลังจากนั้นเนาะเซามาได้อาทิตย์เดียวแล้วเพิ่น file divorce เฮา
โอ้
อือฮึ
อาทิตย์เดียว
อืม เพิ่นแกล้งเฮานะ
อือฮึ
เพิ่นอยากให้เฮากลับไปหาเพิ่น
อือฮึ
แต่ว่าเฮาไปเอาทนายมาสู้เพิ่นคืน เสียค่าทนาย600ตอนนั้นเนาะ มัน
สมัยก่อนบ่แพง
มันก็เป็นความโชคดีของเฮาไปที่เพิ่นว่าที่เพิ่นมาอัน divorce เฮาก่อนนะ
ไว้ไว้
บัดนี้ หย่ากันแล้วเรียบร้อยขึ้นศาลแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ต้องการจะหย่าเพิ่นว่าเพิ่นสิ cancel แต่ว่าศาลก็บอกว่า too late แล้ว บ่สามารถสิยกเลิกได้
อืม
ก็เลยได้หย่าพอหย่าเสร็จก็ เฮาก็ไปต่อ green card เฮาเอง10ปี
เออ
มันก็ต้องมีใบหย่า
อ่าฮะ
มีพยานสามคน
อ่าฮะ
มีแบงก์ร่วมกันแล้วก็มี insurance ร่วมกัน เอกสารทั้งหมดนี่เฮาบ่ได้ที่เพิ่นบ่ให้มาแต่เฮาไปขอเอานำแบงก์นำ ให้เขาปริ้นออกมาให้
อืม
insurance ก็ให้เขาปริ้นออกมาให้ใบหย่าก็ให้เขาปริ้นออกมาให้
ว้าวเก่งมาก
เนี่ย
เพราะว่าทนายดำเนินเรื่องให้ไหมบ่
เพิ่นบ่เอาให้เลยตอนนั้น
หมายถึงทนายดำเนินเรื่องให้
Yeah.
อืม คือ น้องวาสนานี่ไปจ้างทนายค่ะไปจ้างทนายนะคะทำงานทำเรื่องให้เพราะว่า เอกสารทุกอย่างอยู่กับสามีเก่าเขาไม่ให้เลยอัน ไอ้น้องวาสนาก็ต้องไปเอาที่แบงก์ที่บริษัท insurance นะคะทนายเขาจัดการให้เขาไปปริ้นออกมานะคะ ถึงทำการหย่าได้ เพราะว่าสามีเขาเก่าเขาจะไม่ยอมหย่า
หย่าแล้วทีนี้ก็ ไปต่อ green card 10ปีนะ
อือฮึ
แล้วก็ มีใบหย่ามีใบแบงก์มีใบ insurance ร่วมกัน
แห้งๆเนี่ยบ่แห้ง
แล้วก็มีอันอหย่างก็ อืม พยาน พยานสามคน
ไม่ได้มาจะใส่พยานน่ะ
ก็หมู่พวกแหละหมู่พวกรู้จักกันแหละ
เต้ ก็ยังดีเนาะเออคนไทยไม่ทิ้งกัน
แล้วก็เงินอีก545เหรียญเพื่อที่จะไปต่อ10ปี
อ่าฮะ
ก็ไปต่อก็ยื่นเอกสารเขาครบเพราะว่าอันที่จริงก็ไปถามเขาก่อนนะถาม immigration ก่อนว่า เอาหยังแน่เขาก็บอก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 มาเขาก็จัดจัดไปเขา หลังจากนั้นได้ประมาณ2อาทิตย์เขาส่งใบอัน temporary ให้เขานะ
อืม
สีเหลืองนะ
อืม
หลังจากนั้น3เดือนมาเขาก็ส่งใบ10ปีมาให้ ก็เลยอยู่ไปลำมาลอย <laughs> กับหมู่กับพวก
เป็นโสดอยู่จักปีบัดเนี่ย
9ปี10 ปี
เป็นโสดอยู่9 ปีป้าโธ่
จนได้ citizen แล้วก็จัง apply ลูกมา
อัน เป็นโสดอยู่10 ปีบัดนี้ก็เลยหนีไปอยู่เท็กซัส
ไปเรียนเหรอ ไปเรียนนวดล่ะก็เลยไปเรียน
เพิ่นไปเรียนค่ะเพิ่นหนีไปอยู่เท็กซัสไปเรียนนวดอยู่เท็กซัส ไปเรียนนวด
เท็กซัสอยู่สาม
จักปี3 ปีค่ะเพิ่นก็อยู่ไปอยู่น้ำหมู่น้ำพวกไปอยู่น้ำร้านนวด
กลับมานี่คือเก่า
อืม เพิ่นก็เลยกลับมาแทม
<laughs> อืม
เมืองนี้คือเก่าเพราะว่าเพิ่นเคยมาอยู่เมืองนี้
อย่า อยู่ตอนนี้แหละบ่ได้ไปไสมีแต่ว่าไปอยู่นั่นไปเรียนพอเรียนจบได้ใบได้หยังแล้วนะ
อือฮึ
เรียนนั่นได้ใบจบจากโรงเรียนนะ
อือฮึ
เขากำหนด6เดือน เฮาก็ต้องอยู่ให้มันครบแต่ว่า
แต่ยังดีนะไปหาวิชาใช้ตัวเองเนาะ สุดยอดมากยังเอาตัวรอดได้เพราะว่าอย่างการนวดนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายนะคะนวดเนี่ยมันมีวิชาติดตัว ใครคิดที่จะมาอยู่เมืองนอกนะคะเดินทางสายฝอเนี่ยไปเรียนนะคะหัดไปเรียนวิชาชีพติดตัวมานะคะ
อืม
แล้วเราก็มาเรียนเพิ่มเติมที่นี่ ดีกว่าไหมบ่จ๊ะ
แม่นแม่น
เพราะถ้าเรามีวิชาติดตัวมาอยู่ที่เมืองนอกไม่มีอดค่ะ
ถึงสิบ่มีใบก็ หมู่พวกก็ช่วยเหลือกันจั่งซี้นะ
อือฮึ สุดยอด
ทั้งกินทั้งเว้าแซ่บหลาย
แซ่บบ่ อือฮึ แซ่บเนาะ อัน อัน น้ำสะเรายังเยอะบ่
หึ
ไก่ทอด
ไข่บ่
ไก่ทอดอันชะอมยังอยู่บ่
ซื่อ บ่เป็นหยัง
เอาไปกินเข้าไปอีหล่า
ปลาปิ้งก็นัวๆ
กินเข้าไปแซ่บๆบานนี้จังไดบานเอ้า หลังจากนั้น
จากนั้นก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ไปเรียนจบหนูไปเรียนจบมากลับจากเท็กซัสแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่
อืม
แล้วจังไดคือได้มาเจออันสามีคนปัจจุบันบัดนี้
เดตไปละเดตไปเรื่อยๆนำออนไลน์
เพิ่นเดทไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเบิ่งฟังไว้เด้อค่ะเพิ่นเดทไปเรื่อยๆนะคะสาวโสดนะคะ เป็นสาวโสดมา9 ปีค่ะ
เดตออนไลน์ออนไลน์เจอกันออนไลน์
อ๋อเขาเจอสามีออนไลน์ค่ะ
เพราะว่า บ่ได้อยู่นี่เนาะเขาเจ้ามีแต่ออนไลน์บ่มีเวลา
ทุกวันนี้มันออนไลน์ค่ะเขาไม่ไปเจอกันตามครับตามบาร์เด้อพี่น้องเลย
บ่มีเวลาไปจ้ะ
ไม่มีเวลาตอนนี้เขาเดทกันออนไลน์เขาก็เจอกันออนไลน์ สามีเกษียณจากตำรวจค่ะ
สามีเกษียณแล้ว
สามีเกษียณแล้ว
เกษียณปีที่แล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นได้แล้วก็เป็น citizen
อือฮึ
หลังจากนั้นก็เอาลูกมา
ปี2013อะสอบ citizen
แล้วลูกอายุเท่าไหร่อ่ะ
ลูกสาว29ลูกชาย34
อืม เราสอบปีเดียวกันเลย
อืม
ปี13
อืมได้ปี13
อือฮึ
พอดีแล้วก็เดินได้แล้วก็เดินเรื่องเอาทำเอาลูกสาวมาลูกสาวมาปีพศ16
นี่แหละชีวิตเรื่องราว แล้วเป็นยังไงเอา
ก็มาอย่างเงี้ย
แล้วสามีอ่ะปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงเขายุ่งอะไรกับเราไหม
ก็ดีอยู่กันไป
เรื่องเงินเรื่องทอง
ไม่ยุ่งหาได้ก็ใช้เอง
ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ไปยุ่งของเขา
แล้วแต่เขาจะให้
อืมเห็นไหม เราเจอคนดี ก็ดีไปเนาะ
ก็ ปกตินะ ปกติเนาะถ้าอยู่บ้านนี่เราก็ต้องแชร์กันเนาะที่เนี้ย
ใช่
แต่นี่เขาก็ไม่ได้ให้จ่ายค่าอะไร ถ้าเราทำงานได้เราก็เก็บถ้าเรารู้จะเก็บเราก็เก็บเงินได้
ใช่ เพราะฝรั่งอเมริกันเขาไม่มายุ่งเงินเรา
อือฮึ เพราะว่าอยู่ที่นี่ถ้าใครได้แบบว่าเออ ไม่ต้องถึงกับรวยมาก
อือฮึก็อยู่ได้
แต่ว่ามีบ้านให้เราอยู่ อะไรเงี้ยอยู่กันไป ดูแลกันไป
รู้จักเก็บเงินอย่าไปเล่นมันก็เหลือ
อืม ใช่ ถ้าเล่นไม่เหลือ
เพราะผู้ชายอเมริกันบอกเลยนะผู้ชายอเมริกันเขารับผิดชอบ
อือฮึ
ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเขาออกหมด
อือฮึ
นี่อีกข้อดีของผู้ชายอเมริกันเขารับผิดชอบ
แล้วเขาก็ไม่มีการมาตบมาตีผู้หญิง
อือฮึ น้อยมาก
ตั้งแต่มาอยู่ก็ไม่เคย
อือฮึ
บ่เคยเดทอ่ะ
เรื่องตบตีนี่น้อยมาก
บ่เคยเดทคนเอเชีย <laughs> เพราะว่าย้าน
อือฮึ อือฮึ แล้วก็ ตอนนี้นะคะ เขาก็มีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้วค่ะเจอทางออนไลน์นะคะ
อยู่ละ
และนางก็ทำงาน
ทำโรงงาน
ทำโรงงานไอ้พวก
ทำสายไฟ
ไอ้สายไฟ
แล้วก็นวดพาร์ทไทม์
อืม และใครโทรตามนางเหมือนปูนาเนี่ยโทรก็ นางก็จะไปนวดตามบ้านนะคะ
อือฮึ
นี่ค่ะบริการดีดีนวดดีผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อติดต่อมาได้เด้อจ้ะ นวดดีมาก นวดดีอีหลี ประทับใจมาก ราคาก็งามงาม เขาไม่ได้มาแบบ มาคิดว่าเอาต้นนั้นต้นนี้นะแต่เขาเอาราคาแบบมันแบบกันเองอะ
สมมาพาควร
สมมาพาควมอะ ต้องขอบคุณพี่ต่อยนะคะ ที่ส่งน้องเขามาให้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ <laughs> เพราะว่าเราก็
อือหือ เราไม่เคยรู้จักกันเลยค่ะ
อือฮึ
น้องวาสนากับปูนาไม่รู้จักกันเลยค่ะแต่พี่ต่อยเขาเป็นคน ส่ง โทรศัพท์มาให้ เราก็เลยมาเจอกัน แล้วก็ นวดเสร็จเราก็ทำกับข้าวให้กินนะคะ น่ารัก คนไทยอ่ะ
เมื่อก่อนนวดใน เมื่อก่อนนวดในร้าน ย้ายมา
อะไรนะ
ย้ายมาแล้วก็นวดในร้านอ่ะแต่ที่นี้ โหเจอภาษีย้อนกลับหนักหน่วง
เลย ภาษีเยอะใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเนาะ
อืม
เกือบ300,000อะตีเป็นเงินเราอะ9,000อะ9,000เหรียญอะ
ว้าว
ก็เลย มันเฟลเลยนะพี่
มันเฟลเลยเหรอ
เนี่ย ก็เลยแบบเออ หยุดสกอน
อืม
แล้วก็เลยไปเฮ็ดงานโรงงานนี่แหละ
เพราะอะไรทางร้านเขาไม่จัดการให้เราหรือเปล่า เออทางร้านเขาโกง
อืมนั่นแหละ
โดนทางร้านโกง
อืม
คนจอสระอีนอหนูใช่ไหมว่าแล้ว
อือฮึ แล้ว
พวกนี้มันโกง
แล้วสาเหตุก็คือว่าเรามีบัตรมีใบใช่ไหม
อือฮึ
แล้วเพื่อนเขาคนเหมือนกันอ่ะ
อือฮึ
เขาก็ไม่คนนั้นน่ะไม่มีบัตร
อ๋อเขาเอาบัตรเราไปให้เขา
เขาก็เลยคงจะทำแบบว่ารายได้สองคนอะมาเอามาเอาได้หมด
มาเอากับเรา
คือรายได้คนนั้นก็มาลงที่เราหมด
โอ้ my god เพราะเขาอะไรเพราะเราเป็นคนไทย
ใช่อันที่จริงนะเรา ก็ถ้าเยอะที่จริงๆที่สุดก็คิดว่าประมาณ3-4 พันเนาะ
อือฮึ
แต่อันนี้เล่นไปโอ้โห
ก็สองคนน่ะ
เออ จะ10,000เลยอ่ะจะ300,000 บาทแล้วโอ้
นี่เห็นไหม คนจอสระอีนอหนูนี่เขา
อืม
ไม่ค่อยซื่อสัตย์หรอกค่ะ เขาเอาเปรียบ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เอาเปรียบ โอ้ยตำบักหุ่งแสบแห้ง นี่แหละค่ะก็เอาชีวิตเมืองนอก ชีวิตเมืองนอกก็สบายอยู่เนาะสบายนะ
ก็สบาย
มันอยู่ที่ตัวเรา
ถ้าเรารู้จัก
มันอยู่ที่ตัวเราวางไอ้เขาเรียกทำใช้ชีวิตด้วย
ถ้าขยันนะไม่อดตายที่เนี่ย
อือฮึ
มันมีอะไรให้ทำเยอะถ้าไม่เลือกงาน
อยากจะให้แนะนำ คนไทยผู้หญิงไทยเราที่อยู่เมืองไทย
ว่า
บางคนอายุ50จะ60แต่เขาอยากได้ฝรั่งนะ แนะนำเขาหน่อยสิ
ก็จะไม่รู้ว่าจะให้แนะนำยังไงเนาะก็ค่ะ
ไปหาที่ไหน
ก็เข้าออนไลน์ดูนั่นแล้วเนาะแบบแต่ถ้าเป็นออนไลน์หาคู่อะ
อ่าฮะ
แต่อย่าเข้าไปในไอ้พวกเพจอะไรเนี่ย Facebook หรือว่าอะไรเนี่ย อัน
สแกมเมอร์เยอะ
นั้นมันเสี่ยง
อือฮึ
แต่ถ้าออนไลน์โดยตรงอะยอมเสียเงินสักหน่อย
อ่าฮะ
เงินที่เราเสียไปเพราะว่าเขาจะป้องกันเรา protect เราจาก scam นั่นแหละ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเข้าไปแบบไม่เสียอะไรเลยคุณก็จะไม่ได้ เจอคนดี แต่ถ้าเรายอมเสียหน่อยค่าเว็บไซต์อะไรเขาน่ะ
อือฮึ
เขา ก็โอเคอยู่
เอาแล้วเจอแฟนเว็บไหน
เว็บอะไรนะจำไม่ได้ละ เสีย อะไรนะเพ พันนี่ออฟฟิศ
อ้าวเพชรไทยเหรอ
ที่นี่แหละ
Funny Office
อือฮึ
ไม่เคยได้ยินพี่เจอที่ americafriend.com
มีพันนี่ออฟฟิศเพราะว่ามันขึ้นโชว์ขึ้นมาแล้วเราก็เลยคลิกไปดูแล้วก็ อืม ก็จะมีฟรีมีเสียค่านั่นนะ
อือฮึ
แต่เราก็ยอมเสียค่านิดๆหน่อย
พี่ไม่ยอมเว้ยพี่ใช้ฟรีเพราะผู้ชายเขาเสียเงิน
ๆอืมอืม
ถ้าผู้ชายเขาเสียเงินเขาจะเห็นเรา
อืม
พี่หาอยู่ปีหนึ่งถึงเจอ ตอนแรกท้อแท้แล้วนะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาไปเอามาอ้าวกูได้มาครึ่งเกินทางแล้ววะไปต่อเลยเจอเลย เลยได้มาอยู่ที่นี่เลย
ไปเลยไปไปเรื่อยๆแหละถ้า
อืม
เราคิดว่าเราไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วเราพร้อมที่จะแบบว่าทำเพื่อครอบครัวน่ะ
อ่าฮะ
ก็
เดินหน้า
เดินหน้าอย่างเดียว
อือฮึอย่าถอย
ใช่
วิ่งตามฝันใช่ไหม
อือฮึ
แล้วฝันเราจะประสบผลสำเร็จ
แต่นี่
ต้องลงมือเฮ็ดแม่นบ่
ก็ไม่นี่ก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือน คือไม่โชคดีเรื่องเนื้อคู่เท่าไหร่
อือฮึ
เหมือนอยู่เวิ้งว้างอยู่กลางทะเลคนเดียวแหละ
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะไม่สน
เธอเก่งพี่ว่าเธอเก่ง นี่จะบอกให้นะคะเขาขับรถ
อืม
ขึ้นทางด่วนขับรถลงเหนือไปใต้ไปเองหมดเลยอะเก่งมาก แล้วไปทำงานก็ไปด้วยตัวเอง เก่ง
อยู่ที่นี่ไม่มีรถไม่มีขานะคะ
ใช่ต้องขับรถให้เป็นนะคะ ถ้าสามีบอกว่าอย่าไปเรียนขับรถ ไม่ได้
ใช่
สำคัญมากคือเราต้องเรียนขับรถให้เป็น อย่าไปเชื่อสามีเพราะว่าที่นี่ถ้าไม่มีรถนะคะคุณไม่มีขาไปไหนลำบากค่ะเพราะเราไม่ได้อยู่เมืองใหญ่
แล้วเพื่อนก็ไม่มีเวลาไปรับ
ใช่เราไม่ได้อยู่เมืองใหญ่เราไม่มีรถเมล์รถบัสที่จะวิ่งตลอดเวลาที่นี่มันก่อนจะรอรถบัสทีเป็น
อือฮึ ที่นี่ก็เหมือน
ครึ่งชั่วโมง
อือฮึ ที่นี่ก็เหมือนแบบถ้าปีเป็นบ้านเราก็เหมือนแบบบ้านนอกอะไร
เมืองนอกอือฮึเพราะรัฐฟลอริดาเนี่ยมันจะเป็นชนบทค่ะ ฉะนั้น ต้องขับรถให้เป็นนะคะก็นี่แหละเอาเรื่องราวมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะเดี๋ยวมาต่อ EP หน้ายาวไป นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ถ้าใครอยากได้ผัวฝรั่งนะคะเดินทางนะคะอย่าถอย แล้วเราจะประสบผลสำเร็จ
มาก่อน
มาก่อน เดี๋ยวค่อยมาสู้กัน
เราจะไปเลือกว่าต้องเอารวยต้องอะไรนะต้องแบบดูแบบให้เป็นคนดีแบบเอื้อเฟื้อเราอะ เอื้อเฟื้อนิดนิดหน่อยหน่อย
คนรวยมันหายากทุกวันนี้เอาคนดีดีกว่า
ๆคนรวยก็ คนรวยเขาก็มาไม่มาเอาเราเนาะเขาก็ไปเอาคนรวยด้วยกัน
อือฮึ ถูกต้อง
นอกจากคนที่จะมีวาสนาดี แต่พี่ปูนาเขาก็ได้
ก็สุดแท้ สุด
วาสนาดีเนี่ยเขาก็ได้รวยเนี่ย
สุดแท้แต่วาสนาค่ะโอเคนะคะใครเข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้พลาดคลิปไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยว EP ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องวาสนาที่มาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ โอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ